สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์ ญี่ปุ่นเกาหลีใครๆก็บินได้สายการบินไทย Air Asia X Hotels.com เรื่องที่พักนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆในการเดินทางแต่ละทริปของผมนะครับผมเลือก hotels.com ครับเขาเป็นผู้นำด้านการจองห้องพักออนไลน์ครับมีห้องพักให้เลือกมากกว่า 510,000 แห่งทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับและการเดินทางในครั้งนี้นะครับผมเลือกโรงแรม Marriott Osaka Miyako Hotel ครับซึ่งเป็นโรงแรมหรูกลางใจเมืองเลยทีเดียวนะฮะแถมการจองโรงแรมกับ hotels.com นะฮะคุณสามารถสะสมแต้มนะครับเป็น hotels.com Reward 10 คืนฟรี 1 คืนได้อีกด้วยครับ การเดินทางหาเรื่องเที่ยวยังคงดำเนินต่อไปครับคุณผู้ชมครับเรายังอยู่กันที่ประเทศญี่ปุ่นครับประเทศที่มีมนต์เสน่ห์มากมายเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับจะเป็นประเทศญี่ปุ่นในเส้นทางเก่านะครับแต่ผมเชื่อว่ามีมุมมองใหม่ๆเกิดขึ้นในหาเรื่องเที่ยวอย่างแน่นอนครับและในทริปแรกนี้นะครับผมจะพาคุณตะลุยภูมิภาคคันไซครับซึ่งเป็นภูมิภาคที่หลายๆคนคุ้นเคยกันดีครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมเคยเดินทางมาภูมิภาคคันไซแล้ว1ครั้งนะฮะแต่ครั้งนั้นเนี่ยผมมากับเพื่อนชาวญี่ปุ่นครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการไปไหนเนี่ยก็สะดวกสบายนะครับมีการ spoil กันนะฮะแต่คราวนี้นะครับผมจะเดินทางด้วยตัวเองนะฮะด้วยเวลาเพียง4วัน3คืนนะครับดูซิว่าผมจะพาคุณไปเที่ยวที่ไหนและทำอะไรได้บ้างในคันไซนะครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเก็บกระเป๋าแล้วไปกับผมพร้อมๆกันครับเราจะมาหาเรื่องเที่ยวคันไซไปด้วยกันครับ การตะลุยญี่ปุ่นในครั้งนี้นะครับผมเลือกใช้บริการของสายการบินไทย Air Asia X ครับมีบินตรงนะฮะจากดอนเมืองถึงคันไซทุกวันครับคุณผู้ชมครับเวลาบ่าย 3:20 นะครับและขากลับนะครับอยู่ที่เที่ยงคืน 10 นาทีครับทำให้เราเที่ยววันสุดท้ายได้อย่างเต็มที่ครับใช้เวลาไม่นานนะครับเราก็มาถึงสนามบินคันไซโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นครับแล้วก็เข้าเมืองด้วยรถประจำทางนะฮะจากนั้นครับเราก็มาที่นี่ครับโรงแรมของเราครับ Marriott Osaka Miyako Hotel ครับซึ่งเป็นโรงแรมที่มีดีที่วิวครับคุณผู้ชมครับสามารถมองเห็นเมืองโอซาก้าแบบพาโนรามา 360 องศาเลยครับและก็ตั้งอยู่ในทำเลที่ดีมากครับตรงสถานีเทนโนจิเลยครับซึ่งสถานีเทนโนจินะครับถือว่าเป็น spot ที่ดีมากๆครับคุณผู้ชมครับสามารถต่อได้ทั้ง subway นะครับและก็รถไฟ JR ครับทำให้เราเนี่ยสามารถท่องโอซาก้าได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะและที่แรกที่ผมพาคุณผู้ชมไปครับขอเป็นที่เบาๆหน่อยแล้วกันนะครับเราต่อรถไฟสายโอซาก้า Loop Line นะฮะมาลงที่สถานีนี้ครับโมริโนมิยะ Station นั่นเองครับซึ่งที่นี่นะฮะก็จะเป็นที่ตั้งของสวนบริเวณรอบปราสาทโอซาก้าครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บริเวณสวนนะครับของปราสาทโอซาก้าครับซึ่ง เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของคนที่นี่นะฮะแล้วก็ถ้าใครมาในช่วงของเดือนมีนาไปปลายหรือว่าเมษาเนี่ย ก็จะมี ซากุระอยู่ด้วยนะครับที่นี่นะฮะ เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าคนญี่ปุ่นเขามีวิถีชีวิตกันยังไงบ้างนะครับกับที่นี่ครับโอซาก้า Castle Park นั่นเองฮะ
น่าเสียดายครับที่วันนี้เป็นวันหยุดครับเพราะฉะนั้นแล้วคนญี่ปุ่นเนี่ยจะออกมาน้อยมากๆครับบวกกับอากาศหนาวๆแบบนี้นะครับสิ่งที่ผมทำได้ก็คือมาเล่นกับเจ้านกพิราบพวกนี้แหละครับ เดินต่อมาอีกนิดหน่อยนะครับในเดือนมีนาคมแบบนี้นะฮะผมก็หวังจะได้เห็นซากุระครับแล้วก็ได้เจอจริงๆครับ เยอะแค่ไหนไปดูพร้อมๆกันครับ
เห็นไหมฮะซากุระเต็มหลังผมไปหมดเลย เต็มจริงๆนะฮะ อัตากล้อง เปิดมุมกว้างเลยครับเปิดมุมกว้างครับ <laughs> มีแค่นี้
แหม่คุณผู้ชมมาถูกที่ครับแต่มาผิดเวลาฮะถ้ามาหลังจากนี้2อาทิตย์รับรองว่าได้เห็นซากุระเต็มสวนแห่งนี้อย่างแน่นอนครับ
ครับหลังจากไร้สาระกันมานานนะครับด้านหลังมีสาระกันแล้วครับกับปราสาทโอซาก้าครับปราสาท8ชั้นนะฮะที่สร้างขึ้นเมื่อปี 1583 ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ถูกทำลายด้วยฝีมือมนุษย์นะครับแล้วก็ภัยธรรมชาตินะฮะ จนปัจจุบันเนี่ยที่คุณเห็นสภาพที่แบบสมบูรณ์อย่างนี้นะครับก็คือเขาบูรณะมาเมื่อปี 1997 นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขามีการจัดนิทรรศการนะครับแล้วก็มีลิฟต์นะฮะให้ขึ้นชมปราสาทแบบทันสมัยเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปลุยที่ไหนในโอซาก้าต้องติดตามคุณผู้ชมนะเพราะว่าวันนี้นี่ ค่อนข้างลมแรงเลยทีเดียวนะครับ จริงๆอากาศไม่เท่าไหร่ครับแต่ลมนี่ ยอมจริงๆครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศเหงาๆหนาวๆนะครับบริเวณสวนรอบปราสาทโอซาก้านั่นเองครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าผมจะพาตะลุยชิมของดีของโอซาก้ากันครับสักครู่เดียวในหาเรื่องเที่ยวครับ สนับสนุนโดยนิตยสารเที่ยวรอบโลก นิตยสารแบร์ฟุต อุ่นใจในต่างแดนด้วยประกันการเดินทางจาก MSIG
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่ย่านเรียกว่าจังจังโยกุโชนะครับจากสถานีโดบุเซนไมนะฮะทางออกหนึ่งครับเดินมาฮะนิดเดียวนะครับก็จะเป็นตรอกเล็กๆแบบนี้นะครับด้านข้างนี้ก็จะมีร้านอาหารแนวอิซากายะครับที่เขาเน้นมากๆก็คือเขาเรียกว่า deep fry นะฮะหรือว่าของทอดๆนั่นเองนะฮะก็เยอะแยะมากมายที่นี่นี่ควรมาอย่างยิ่งครับเพราะว่าคุณจะได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตของคนโอซาก้าจริงๆเลยทีเดียวนะฮะ แม่สุดยอดจริงๆเลยมาดูกันนะฮะ จังจังโยกุโชครับที่นี่ครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่หน้าร้านกันโชคูชิทัตสึดารุมะนะครับซึ่งเป็นร้าน deep fry ที่ดังมากๆครับสาขาเยอะมากๆนะฮะสาขานี้คนเยอะเช่นเดียวกันครับคนเต็มร้านเลยทีเดียวแล้วก็มีคนต่อคิวด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปชิมกันแล้วกันว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับเพราะว่าของดีของเขาก็คือโคชิทัตสึนะครับหรือว่า deep fry นั่นเองครับที่นี่ต้องลองไม่พลาดแน่ๆป่ะตามเรามากินพร้อมๆกันครับ ในที่สุดนะฮะหลังจากรอคิวมาพอสมควรเลยทีเดียวเราก็อยู่ที่ร้านกันโซคูชิคัตสึ ดารุมะนั่นเองครับซึ่งเป็นร้านดังของที่นี่นะครับกฎกติกามารยาทในการกินนะฮะมีแน่นอนครับเพราะว่าที่นี่นะครับเขาจะมีซอส ในการจิ้ม คูชิคัตสึแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จะมีเมนูภาษาอังกฤษด้วยเราก็โชคดีไปนะครับกฎของเขาคือ please no double dipping นะครับก็คือห้าม จิ้ม2ครั้งนะฮะก็คือคุณได้มาเนี่ย คุณจิ้มไปเลยทีเดียวอยากจิ้มขนาดไหนจิ้มไปเลยนะครับแล้วก็กัดปุ๊บพออยากจิ้มครั้งที่2เนี่ยใช้กระหล่ำปลีจิ้มนะฮะ อันนี้คือกฎกติกามารยาทของที่นี่นะครับ นี่ มีหลายอย่างเลยทีเดียวที่เราสั่งไปอันนี้เป็นกุ้งนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นหอยนางรมนะฮะอันนี้หมู มีเห็ดชิตาเกะมีหอยเชลล์นะฮะ มีหนวดปลาหมึกนะครับ สาธิตสักไม้หนึ่งแล้วกันนะฮะวิธีการทานเอาหอยนางรมแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วคุณก็จิ้มนะครับจิ้มได้ทีเดียวนะฮะ สาวได้สาวเอาเลย โอเค แล้วก็ขั้นตอนต่อไปชอบมากครับใส่ปากอย่างเดียว เข้มข้นอร่อยมาก แต่ร้อน ดูครับ แป้งทงคัตสึเนี่ยไอ้แป้งตัวนี้นะฮะค่อนข้างแบบบางกรอบเลยทีเดียวนะฮะ ไม่ค่อยอมน้ำมันครับเอกลักษณ์ของที่นี่นะฮะแล้ววัตถุดิบเนี่ยถือว่าสดมากๆเยี่ยมเลยทีเดียว ทีนี้เนี่ยผมจิ้มครั้งที่2ไม่ได้ครับคุณผู้ชม เราก็จะใช้กระหล่ำปลีเนี่ยนะฮะเป็นตัวจิ้ม นี่แล้วก็กินตามไป อย่าจิ้มครั้งที่2นะครับ แต่อร่อยมากครับแนะนำให้มาครับร้านนี้ กันโซคูชิคัตสึดารุมะนั่นเองครับที่ย่านโดบุเซนไมครับ อร่อยจนไม่เหลือเลยทีเดียว หมดไปแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหฟินมากๆฮะอันนี้แค่อย่างแรกครับเดี๋ยวเราจะไปตะลุยกินกันต่อนะฮะว่าที่โอซาก้ามีอะไรกินตอนกลางคืนอีกนะฮะรับรองว่าร้านต่อไปเด็ดแน่นอนมีหนึ่งเมนูครับที่อยากกินมานานฮะแต่ไม่กล้ากินครับเพราะว่าเมนูนี้เนี่ยอันตรายถึงชีวิตครับนั่นก็คือปลาปักเป้านั่นเองครับเดี๋ยวไปดูแล้วกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับกับร้านนี้นะฮะซูโบรายะครับตอนนี้เรามาที่ร้านซูบารายะแล้วนะครับแล้วก็ร้านนี้เนี่ยมีความพิเศษคือเป็นเมนูปักเป้านั่นเองครับซึ่งเป็นปลาที่หลายๆคนอาจจะไม่กล้าทานนะฮะแต่อันนี้เนี่ยผมมั่นใจมากครับเพราะว่าเขาเปิดมาหลายปีแล้วรับรองว่าเชฟเนี่ยมีความชำนาญแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นเด็กใหม่มาหรือเปล่านะ อันนี้ต้องมาลุ้นกันนะครับเมนูที่เราจะสั่งในวันนี้ครับเป็น2อย่างนี้นะฮะเรากินเบาๆก่อนแล้วกันนะฮะ เป็นปักเป้าซาชิมินะครับอันนี้นะครับ แล้วก็เป็นปักเป้า ซูชิ นี่ เมนูที่ญี่ปุ่นเนี่ยดีอยู่อย่างหนึ่งคุณผู้ชมเหมือนในรูปเป๊ะนะฮะไม่ใช่ว่ารูปประกอบการโฆษณานะอันนี้ก็จะเป็นปลาปักเป้าแบบซาชิมินะครับก็จะมีส่วนของที่เป็นไขมันนะครับหนังแล้วก็ส่วนของเนื้อนะครับที่สไลด์บางมากๆครับจานนี้นี่อยู่ที่ 1,400 เยนนะฮะ ส่วนอันนี้จะเป็นซูชิครับปลาปักเป้านะฮะที่มีการ grill มาแล้วนะฮะ อันนี้ grill พร้อมหนังนะครับอันนี้ grill ธรรมดานะครับแล้วอันนี้ก็เป็นส่วนที่ต้มมานะฮะ มี2เมนูนะครับ อ่ะเรากินแบบ pure ๆ original เลยดีกว่านะฮะกับปลาปักเป้าแบบ ซาชิมิ เสียวเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะลองดูแล้วกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะฮะ น่าจะอร่อยครับเพราะว่าเห็นข้างล่างนี่เขากินกันจริงจังมากเลย จิ้มนะฮะ เบาๆนะฮะ อร่อยครับคุณผู้ชมครับไม่มีกลิ่นคาวเลยแล้วก็แบบ เนื้อแน่นมากๆครับคือแน่นกว่าปลาที่เป็นซาชิมิทั่วๆไปนะครับ อร่อยจริงๆครับขออีกคำ แต่มันมีกลิ่นนิดหน่อยนะ แต่ไม่ใช่กลิ่นคาวน่าจะเป็นกลิ่นตัวของเขาอะครับกลิ่นปลาปักเป้าเนี่ยนะฮะ คราวนี้เรามาลองหนังกันบ้างครับ หนังนี่ยังกับวุ้นเลยคุณผู้ชมดูดิ อร่อยครับ เยี่ยมฮะ โอเคส่วนซูชิเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปชิมส่วนตัวนะคุณผู้ชมนะเพราะว่า ผมอยากให้คุณผู้ชมลองมาชิมดูนะฮะ เราไม่ใช่สปอยกันหมดครับคุณผู้ชม นะเดี๋ยวขอจัดการกับอาหารตรงหน้าก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไหนต่อต้องติดตามครับ
อิ่มท้องกันแล้วนะครับได้เวลามาเรียนรู้เกี่ยวกับประกันการเดินทางกับ MSIG กันแล้วครับ
ครับในการเดินทางไปต่างประเทศนะฮะอาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะฮะทำให้เกิดอุบัติเหตุนะฮะเกิดการบาดเจ็บหรือเจ็บไข้ขึ้นในระหว่างการเดินทางหรือทรัพย์สินสูญหายนะครับการที่ซื้อประกันภัยเดินทางเนี่ยเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระ แล้วก็ทำให้เกิดความอุ่นใจกับทางผู้เดินทางนะนอกจากนี้นะครับในประเทศที่เรียกว่ากลุ่มเชงเก้นหรือทางกลุ่มยุโรปนะครับก็จะมีข้อกำหนดว่าในกรณีที่เดินทางไปในกลุ่มประเทศนั้น จะต้องมีการขอวีซ่าและก็ต้องมีการซื้อประกันภัยเดินทางประกอบด้วยนะครับอย่าลืมนะครับก่อนเดินทางทุกครั้งนึกถึง MSIG Travel Easy
ผมจะพาคุณออกนอกเมืองกันแล้วครับแต่จะเป็นที่ไหนนั้นต้องติดตามครับในหาเรื่องเที่ยวครับ สนับสนุนโดย Travel Bookshop แอปพลิเคชันเดียวเที่ยวรอบโลก สำนักพิมพ์อธิตาศูนย์รวมข้อมูลการท่องเที่ยวชั้นนำของเมืองไทย
ครับวันนี้พาคุณผู้ชมออกมานอกเมืองนิดนึงนะฮะเราจะพาคุณไปดูหมู่บ้านนินจาครับหมู่บ้านนินจาอิงะนะฮะจะเป็นยังไงต้องติดตามครับต่อหลายขบวนเลยทีเดียวครับในที่สุดเราก็มาถึงจนได้ครับสถานีอูเอโนชินะฮะซึ่งเราจะไปดูหมู่บ้านนินจาอิงะนั่นเองครับซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะ decoration นะฮะเป็นนินจาทั้งหมดครับเดี๋ยวดูขบวนรถไฟนะฮะเป็นนินจาบางคนเนี่ยแต่งตัวเป็นนินจามาเที่ยวก็มีเหมือนกันนะที่นี่เดี๋ยวผมลองหาดูก่อนแล้วกันว่ามีหรือเปล่า
สำหรับหมู่บ้านนินจาอิงะนะครับตั้งอยู่ในสวนโอเอโนะครับคุณผู้ชมครับวิธีการก็คือเดินออกมาหน้าสถานีรถไฟครับแล้วก็ลงอุโมงค์ใต้ดินลอดออกมานะครับเดินตรงไปเรื่อยๆก็ถึงแล้วล่ะครับค่าเข้าชมนะครับอยู่ที่คนละ800เยนครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ที่นี่นะฮะก็จะมีเรื่องราวของนินจาต่างๆมากมายครับเอาเป็นว่าเราไปติดตามเรื่องราวของนินจาพร้อมๆกันครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กันที่หมู่บ้านนินจาอิงะนั่นเองครับปกติแล้วคำว่านินจาเนี่ยมีมาประมาณ 800 กว่าปีก่อนแล้วนะฮะคำว่านินจาเนี่ยแปลว่าคนที่อยู่ในหุบเขานะครับแล้วฝึกวิชานินจาสุนะครับซึ่งวิชานินจาสุเนี่ยก็คือการล่องหนแล้วก็การขโมยนั่นเองครับแล้วก็นินจาเนี่ยมีอยู่ 2 ฝ่ายครับคือนินจาโคงะแล้วก็นินจาอิงะนะฮะคุณผู้ชมเนี่ยสามารถติดตามได้ในภาพยนตร์ญี่ปุ่นนะฮะเรื่องชิโนบิครับสนุกมากๆครับคุณผู้ชมครับประวัติศาสตร์จะเป็นไงต้องไปติดตามกันในพิพิธภัณฑ์นินจาด้านนู้นครับ หลายๆคนก็อยากรู้นะฮะว่าวันๆนินจาเขาทำอะไรนะครับเขาทำหลายอย่างเลยทีเดียวครับอย่างแรกคือการทำสมุนไพรนะฮะอย่างที่2คือการทำดินปืนครับเพื่อที่จะเอาไปเป็นอาวุธนะฮะอย่างที่3ครับคือการฝึกร่างกายให้แข็งแกร่งฮะอย่างที่4ก็คือการปรุงยาพิษครับและอย่างที่5ก็คือการฝึกการใช้ดาบมีดสั้นนั่นเองครับคุณผู้ชมครับผมว่านินจาเนี่ยก็มีความสามารถนะฮะหลายอย่างเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นการจดจำนะครับการนอนหลับการพรางตัวนะฮะแต่ความสามารถที่น่าทึ่งอีกหนึ่งอย่างครับคือการอ่านตาแมวครับเพราะปกติเนี่ย เราจะดูนาฬิกากันนะฮะในการอ่านเวลาครับแต่นินจาเนี่ยสามารถดูตาแมวได้นะครับตาแมวเนี่ยจะเป็นวงกลมฮะเมื่ออยู่ในที่มืดนะครับแล้วก็เป็นแบบคล้ายๆเข็มนะฮะเมื่ออยู่ในที่สว่างครับวิธีการเขาก็จะดูนะฮะว่า ตาเนี่ยจะกลมแล้วก็แบนขนาดไหนนะครับถ้าแบนมากๆเนี่ยแสดงว่าอยู่ในเวลาที่แสงเยอะๆก็อาจจะเป็น 11 โมงถึงบ่ายโมงนั่นเองนะฮะ ถือว่าน่าทึ่งมากๆครับนาฬิกาไม่ต้องมีเลยฮะเป็นนินจานี่อ่านตาแมวก็รู้แล้วครับว่ากี่โมงแล้วนะฮะเจ๋งมากๆครับ ภารกิจของนินจาอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือการเป็นสายลับนั่นเองคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาโดนจับได้เนี่ย ก็จะโดนเอาสารลับเนี่ยไปให้กับฝ่ายตรงข้ามนะฮะซึ่งนินจาเขามีวิธีป้องกันครับคุณผู้ชมครับโดยการ มี รหัสลับนะครับเป็นตัวหนังสือของนินจาเองที่อ่านเข้าใจกันเองด้วยนะฮะแล้วก็ปกติแล้วเนี่ยเวลานินจาโดนจับได้นะฮะสิ่งที่เขาทำก็คือการฆ่าตัวตายครับ ไม่ยอมให้เป็นชัดเลยของศัตรูนะว่าจะโดนทรมานแล้วก็ล้วงความลับได้ครับเป็นนินจาเนี่ยต้องมีจรรยาบรรณด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
และในส่วนสุดท้ายนะครับของการจัดแสดงก็คืออาวุธลับครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆของนินจาครับผมชอบมากครับอันนี้รองเท้าเหยียบบนโคลนฮะไม่ยุบเลยทีเดียวรวมถึงการใช้กลิ่นนะฮะเพื่อเป็นอาวุธด้วยนะฮะ และนี่ก็คือทั้งหมดครับของหาเรื่องเที่ยวภูมิภาคคันไซในตอนแรกนี้นะฮะสำหรับตอนหน้าผมจะพาคุณไปเที่ยว2เมืองด้วยกันครับนั่นก็คือเกียวโตและก็โกเบฮะสามารถติดต่อสื่อสารกันผ่านทาง Facebook ของเรานะครับแล้วก็ติดตามกันได้ทุกวันจันทร์นะครับ 5 ทุ่มทางททบ.5 แห่งนี้นะครับสำหรับวันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีครับ